6 ข้อที่มือใหม่ควรรู้นะฮะเวลาที่เราจะเล่นเจ้าเกม PUBG Mobile เนาะ ส่วนข้อที่1เนี่ยก็คือมือถือของเรานะครับ มือถือของเราจำเป็นมากเลยนะต่อการเล่น PUBG Mobile เนาะถ้าใครมีมือถือที่สเปคแรงๆหรือว่าเปิด frame rate ได้ 6 ถึง 90 frame rate เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยนะว่าจะง่ายต่อการเล่นมากเลยนะ มือถือนะครับมีความจำเป็นมากนะครับต่อการเล่นเกม PUBG Mobile เนาะมือใหม่ทุกคนนะครับก็อยากจะ ฝากเรื่องนี้นิดนึงนะครับโอเคถัดมานะครับข้อที่2ก็คือหูฟังนะครับหูฟังเนาะเวลาเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนใช้หูฟังในการเล่นด้วยนะครับ1คือมีประโยชน์ยังไงเสียงเท้านะครับชัดเจนมากนะครับเสียงเท้านะมีความสำคัญต่อการเล่นของเรามากนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อหูฟังเนี่ยก็แนะนำนะให้ใช้นะครับ ส่วนข้อที่3นะครับคือทีมนะครับทีมนี่สำคัญมากนะผมเห็น หลายๆคนหรือว่าผมก็เคยทำมานะครับเวลาลงปุ๊บกระจายออกจาก ทีมเราทันทีนะครับแบบนี้คือจะทำให้เราตายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ เพื่อนมาซ้อนเราไม่ทันนะครับชุบเราไม่ทันอะไรประมาณนี้เนาะเรื่องทีมก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโอเคถัดมานะครับข้อที่4คือทักษะการเล่น นะครับเรื่องทักษะการเล่นเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะในช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยก็มีสอนนะครับให้ทุกคนไปฝึกหรือว่าจะมาดูช่องผมก็ได้นะครับ ไปฝึกนะครับทักษะการเล่นต่างๆนะครับให้เราคล่องตัวนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีทักษะไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นด้วยเนาะอันนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะครับ ข้อที่5นะครับพื้นที่การเล่น พื้นที่ก็คือแมปหรือว่าบ้านหรือว่าจุดสถานที่ต่างๆนะครับที่เรามีความชำนาญนะครับถ้าเรามีความชำนาญเนี่ยก็จะทำให้เราสู้ศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับก็สถานที่ก็สำคัญนะโอเค ข้อที่6ก็คือระยะเวลาในการเล่นเนาะระยะเวลาคืออะไรนะครับระยะเวลาก็คือการที่เรามีเวลาให้กับตัวเกมนะเวลาเราเข้ามาเล่นเล่นบ่อยๆเล่นเยอะๆไม่ใช่ว่าเล่นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วจะทำให้เราเก่งขึ้นอันนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับถ้า เราอยากจะเก่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องแบบมาเล่นบ่อยๆเนาะมาเล่นบ่อยๆมาเจออะไรหลายๆรูปแบบบ่อยๆมาเจอผู้เล่นเก่งๆมั่งไม่เก่งมั่งปนๆกันไปนะฮะระยะเวลาจะทำให้เราเก่งขึ้น นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ